เดือดจัด Garosero YouTube ชื่อดังของเกาหลีเปิดหลักฐานใหม่คิมซูฮยอนคบแซรนก่อนพ้นผู้เยาว์จริง ค้านกับคำแถลงข่าวของคิมซูฮยอน ด้านเพื่อนคิมแซรนเตรียมแฉหนักให้มันรู้กันไปเลยใครโกหก The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะ หลังจากที่คิมซูฮยอนพระเอกเกาหลีชื่อดังได้ออกมาปฏิเสธการคบหากับคิมแซรนนักแสดงสาวผู้ร่วงลับ ตั้งแต่ยังไม่พ้นวัยผู้เยาว์ในงานแถลงข่าวของเขาที่ผ่านมานั้น สื่อออนไลน์ชื่อดังของเกาหลีใต้อย่าง Garosero ซึ่งเป็นสื่อที่ชอบเปิดโปงความลับของเหล่าเซเลบดาราทั้งหลายก็ถึงกับทนไม่ไหว ต้องออกมาเปิดโปงข้อมูลให้รู้กันไปเลย เพื่อยืนยันว่าคิมซูฮยอนนั้นคบกับคิมแซรนตั้งแต่ยังเป็นผู้เยาว์จริง ตามที่ครอบครัวของนักแสดงสาวได้เคยแฉเอาไว้ก่อนหน้านี้ โดย Garosero ได้เปิดเผยภาพถ่ายของคิมซูฮยอน ที่คิมแซรนเป็นคนถ่ายเองกับมือ ซึ่งวันที่ถ่ายภาพนั้นระบุว่าเป็นปี 2017 ซึ่งในขณะนั้นเธอก็ยังเป็นผู้เยาว์อยู่ นอกจากนี้ก็ยังมีภาพแชทกาเกาทอล์กในปี 2018 ซึ่งในบทสนทนาคิมแซรนถึงกับตัดพ้อว่าคิมซูฮยอนสามารถติดต่อเธอได้ตลอดเวลาที่เขาต้องการ แต่เวลาที่เธอต้องการเขากลับไม่สามารถติดต่อเขาได้เลย แล้วก็มีบทสนทนาแบบนี้หลายครั้งด้วย นอกจากนี้ Garosero ยังได้เปิดเผยภาพบันทึกวันที่การ FaceTime ระหว่างทั้งสองคนจากมือถือของคิมแซรน ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เกิดขึ้นในปี 2018 ส่วนในปี 2019 ก็มีภาพโปสการ์ดที่คิมซูฮยอนส่งให้คิมแซรน แล้วไหนจะมีวิดีโอที่คิมซูฮยอนถ่ายหุ่นใส่ชุดชั้นในซีทรูที่ร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง แล้วก็ส่งให้คิมแซรนด้วย ซึ่งก็แสดงว่าความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่นั้นยาวนานเกินกว่า 1 ปี ไม่เห็นจะตรงกับที่คิมซูฮยอนแถลงไว้ตรงไหนเลย นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวอีกว่าเพื่อนๆของคิมแซรนอีก 8 คน ซึ่งได้รับรู้เรื่องราวการคบหาของทั้งสองคนมาโดยตลอด ไม่พอใจกับการแถลงข่าวของคิมซูฮยอนเป็นอย่างมาก แล้วก็เตรียมตัวรวมตัวกันจะออกมาเปิดโปงความจริงเร็วๆนี้ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าใครพูดความจริงลองมาเมนกันดูนะคะ
The Keypoint News. สรุปข่าวให้ เข้าใจทุกประเด็น